และก็นมัสการ ท่านพระคุณเจ้าค่ะเจริญธรรมทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ค่ายล้างพิษของศีรษะอโศกนะคะ รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นที่ แปดพัน สามร้อย คนแล้วค่ะนะคะ ทำมาปีนี้เป็นปีที่ เฉพาะที่รับบุคคลภายนอกก็เป็นปีที่สี่ แต่สามปีแรกนี่เป็นเป็นการทดลองนะคะ ทดลองก็ดาบน้อยเดี๋ยวภาคบ่ายนี้ดาบน้อยจะเล่าให้ฟังว่าตัวมาทดลองอย่างไรนะคะ เริ่มต้นก็คือว่า <coughs> คนในศีรษะอโศกเนี่ยค่ะ ไปซื้อยาชุดที่เรากินตอนเก้าโมงเที่ยงบ่ายสามนี่ค่ะ ที่ เขาผลิตในประเทศมาเลเซียมานะคะชุดหนึ่งประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท พอซื้อมาเสร็จก็ไปกินกินเสร็จก็ มาขอเบิกเงินชุมชน พอเบิกเงินชุมชนปุ๊บดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นกรรมการ กรรมการก็พิจารณาแล้วว่าไม่ให้เบิกเพราะเราไม่รู้ที่มาที่ไป ว่ามันเป็นอย่างไร คุณจะไปโรงพยาบาลรัฐเนี่ยจะหมดเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็ไม่มีปัญหาแต่ว่า คุณจะมาเอายาตัวนี้เข้ามาแล้วคุณมาเบิกเงินเนี่ยเราไม่ให้ คนนั้นเขาก็พูดในเชิงประชดเชิงน้อยใจว่า ไม่ให้ก็ได้จะออกไปหาเงินเอง งั้นก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะ ที่จริงเงินมันก็ไม่เยอะแค่ เจ็ดพัน กว่าบาท แต่เขาจะออกไปหาเงินเองนี่มันถูกไม่ถูก ก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องศึกษาแล้วเรื่องนี้มันคืออะไร นะคะมันเป็นเรื่องล้างลำไส้โดยเฉพาะนะคะเสร็จแล้วก็เลยให้คนนี้เนี่ย เอาก็เลยให้คนหนึ่งก็ไปคุยกับคนหนึ่งว่า มีเงินไหมมีเงินส่วนตัวไหมเขาบอกเขามีเงินน้องเขาให้มาลองไปเข้าหลักสูตรนี้จริงๆดูสิ ไปเข้าที่กรุงเทพนะคะเขาจัดเป็นบ้านแต่เขารับทีละคนสองคนก็ไม่รับเยอะอย่างนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เขามีเงินจ่ายเองก็เลยเข้าไปจ่าย จ่ายเสร็จเขาไปเข้าเรียบร้อยแล้ว เขาก็เลยซื้อยา มาอีกชุดหนึ่ง ราคานี้แหละมามาพวกเราก็เลยดู ตอนนั้นที่ฉันอยู่ที่โรงเรียนผู้นำเขาเลยตามเอายานี้ไปดูโรงเรียนผู้นำกับคุณแก่นฟ้าด้วยดูเสร็จคุณแก่นฟ้าก็เลยมาค้นคว้า มันคืออะไร ค้นค้นปีสี่เก้านะคะ พอค้นเสร็จ เขาก็เริ่มรู้แล้วมันตัวยาตัวอะไรบ้าง ก็เลยไปซื้อพวกนี้มามาก็เลยลองลองกับใครก็ลองกระดาบน้อยนี่แหละ รุ่นแรกคนที่ยังเหลืออยู่รุ่นแรกก็คือดาบน้อย เดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังบ่ายนี้นะคะแล้วก็ลองลองลองมันก็กินยากยากตักมันดุ้นๆนะนะฮะ ตักอันนี้แต่กินเยอะนะฮะ สามช้อน กินเสร็จก็โอ้ยพระอืดพระอม นะคะ ต่อมาก็ศึกษาใช้เวลาทดลองอยู่สามปี ทดลองนี้นะคะจนจะลงตัวมาเป็นวันนี้ ให้สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนี่คือปีทดลอง เสร็จแล้วในปีห้าหนึ่งนั่นเอง ดิฉันเองก็สอนรามคำแหงนะคะสอนนักศึกษาแพทย์แผนไทยที่รามคำแหง พอไปสอนเสร็จปุ๊บก็เลยมีน้องคนหนึ่งมีลูกมีหลานบอกว่าอาเปิ้ม เขามีล้างพิษตับอาเปิ้มมาเข้าหน่อยได้ไหม บอกว่าเดี๋ยวเขาจะจ่ายตังค์ให้เองคือเราก็ไม่มีตังค์อะเนาะ เขาจะจ่ายให้ ก็เลยไปเข้ากลางวันนี่เข้าหลักสูตรตอนเย็นก็ไปสอน นะคะกลางวันตอนเย็นไปสอนก็เข้าแต่หลักสูตรตับอีกสองวัน ตัวนี้ได้มาจากไต้หวัน ลำไส้นี่มาจากมาเลเซียตับนี้มาจากไต้หวันก็เลยลองไปเข้าพอไปเข้าก็ออกมาประมาณหนึ่ง นะคะแต่หมอหนึ่งคนดูคนสองคนนะคะ เขาไม่ได้ทำเยอะอย่างนี้เลย เพิ่งนำเข้าใหม่ๆ แต่มันแพงที่จริงเรื่องนี้เข้ามาในประเทศเรา ก็นานเหมือนกันแต่เนื่องจากว่ามันแพงคนมันก็เลยไปเป็นที่นิยมพูดง่ายๆนะคะคราวนี้ก็ เข้ามาเสร็จหลานสาวในปีห้าหนึ่งเราไปสมัครเรียนปริญญาโทปริญญาเอกกัน ก็เลือกหัวข้อทำรายงาน หลานสาวก็เลยเลือกหัวข้อนี้ ทำรายงานหัวข้อนี้ค่ะ การล้างพิษตับนี่แหละ พอเลือกเสร็จปุ๊บ ก็เลยบอกว่า ต้องมีกลุ่มตัวอย่างในการทดลอง ก็เลยอาสาสมัครมาสามสิบคน แล้วก็จะเปรียบเทียบกับชาวชุมชน นะคะ ก็เลยมาขอร้องชาวชุมชนว่า ขอให้เข้าหลักสูตรนี้หน่อยชาวชุมชนก็ยินดีเข้าก็บอกจะจัดให้ศีรษะอโศกเดือนละหนึ่งครั้ง ตั้งแต่วันที่เขาพูดจนกระทั่งวันนี้ยังไม่ได้จัดเลย หลานสาวยังไม่ได้จัดเลยนะคะเพราะการเรียนในปริญญาเอกเนี่ยมันยาก ดิฉันก็ถูกที่ประชุมตำหนิว่า หลานสาวตำหนิว่า เออดีแต่พูดไม่เห็นจัดสักที เราด้วยเราเป็นอานะคะ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะจะทำยังไงดีก็เลยไปถามเขาว่า มันยากไหมหลักสูตรนี้มันยากไหมอาดูเป็นไหมงั้นจบเอกภาษาไทยนะคะ จบเอกภาษาไทยไม่มีความรู้ทางหมอเลยนะ มันดูยากไหม เขาก็บอกมันไม่ยากบังเอิญเป็นความบังเอิญอีก นี่ก็ไปสมัครเรียนต่อ คณบดีที่ม.อุบลก็โทรมาหาดิฉันว่าคุณขวัญดินคุณอยู่ไหน พอดีอาจารย์ลินดาน่ะเป็นฝรั่ง เป็นนิ่วในถุงน้ำดีจะต้องผ่าตัดแต่เขาไม่ยอมผ่าตัด เขาจะไปเข้าหลักสูตรของอุ่นเอื้อเพราะเวลาเราเรียนปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยมันต้องนำเสนอใช่ไหมคะตลอดเวลา ลินดาเขาเลือกของหลักสูตรอุ่นเอื้อฉันก็บอกว่า หนูอยู่อุบลค่ะอาจารย์ รับลินดาไปด้วยหน่อยได้ไหมผมจะไปส่งคุณอยู่ไหนอยู่ที่อุบลวัสดุ อาจารย์ก็เลยขับรถพาอาจารย์ฝรั่ง น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเป็นนิ่วในถุงน้ำดี มาที่ศีรษะอโศกก็เลยมา ดิฉันได้ดูคนเดียวคนแรกคืออาจารย์ลินดา แต่คนดูดูคือดู take care อาจารย์เอาอะไรให้อะไรให้อย่างนี้นะคะแต่ว่าเจ้าของหลักสูตรเนี่ยคือหลานสาว เขาก็ไปบอกให้อาจารย์ลินดาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เราก็แปลกใจว่าอาจารย์ลินดาเป็นคนฝรั่งที่ไม่เชื่อใครง่ายๆทำไมทำตามอุ่นเอื้ออย่างไม่ไม่ปฏิเสธเลยอุ่นเอื้อบอกทำอะไรทำหมด ก็เลยเริ่มสงสัยว่า ก็เลยบอกหลานสาวว่านี่อาเปิ้มคิดว่า อาจารย์ลินดาน่าจะศึกษามาก่อนนะ จึงยอมเชื่อขนาดนี้ นะคะ วันสุดท้ายอาจารย์ลินดาออก เฉพาะนิ่วในถุงน้ำดีนี่สองร้อยกรัม เยอะมากเลยนะคะและไขมันตับอีกถังหนึ่ง แต่วันนั้นเราไม่ได้จะไม่ได้ถ่ายรูปไว้เลยเพราะไม่ได้คิดว่ามันจะมาเป็นอย่างนี้ ไม่ได้คิดว่ามันจะมาเป็นวันนี้นะคะ ก็เลยก็เริ่ม ก็เลยเริ่มมั่นใจแล้วว่าเออมันมันได้จริงๆไว้ก็ไปดูกับเขาเขาก็อธิบายให้ฟังว่านี่คืออะไรก็จำไม่ได้ งั้นก็เฝ้าเขาหลายรุ่นก็ไม่เคยตรวจเองเลยนะคะเพราะตรวจไม่เป็น ทีนี้พอคนจะกลับบ้านเขาก็ไม่ได้กลับสักที มืดหลานสาวก็ไม่ไปตรวจเขาก็อยู่ต่ออีกหนึ่งวัน ก็เลยเห็นใจคนมาเข้าคอร์สไม่ได้กลับบ้านเพราะว่าหลานสาวเขาไม่ว่าง ก็เบิ้มคราวนี้จะอ่านเองก็เลยเริ่มศึกษาเห็นขอบคุณการเรียนต่อในระดับปริญญาโทตรงที่ว่า ในบทที่สองเขาให้รีวิว literature คือทบทวนวรรณกรรม ฉะนั้นก็เลยเริ่มอ่านเวลาจะทำเรื่องอะไรจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆ เราก็เริ่มอ่านเริ่มค้นคว้าเรียนก็ค้นคว้า เชื่อไหมว่าคอมพิวเตอร์นี่ใช้ไม่เป็นเลย ด้วย ไม่ใช่การศึกษานะ ด้วยด้วยค่ายสุขภาพนี่ทำให้เราต้องรู้อ่านอ่านอ่านเยอะหนังสืออ่าน ค้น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 มากเลย ก็เลยได้รู้ได้เข้าใจว่าอ๋ออันนี้มันคืออะไรอะไร ด้วยการศึกษาแล้วก็ศึกษาจากทุกคน จาก แปดพัน กว่าคนเนี่ย ก็ต้องรู้มากขึ้นใช่ไหมคะ รู้มากขึ้นก็เลยเข้าใจบัดนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปีนี้ก็สี่ปีแล้วที่เราได้ลงมือช่วยคนและก็ไม่คิดจะทำใหญ่ขนาดนี้นะคะสักยี่สิบคนก็พอแรงเรา แต่ด้วยคนมาแล้วเขา ดีขึ้นดีขึ้นยังไงเดี๋ยวจะบรรยายต่อไปเขาดีขึ้นนะคะไม่อยากจะบอกว่าหายเพราะว่าร่างกายเราปูนนี้แล้วเนี่ย มันเสื่อมไปตามวัย หลักสูตรนี้ไม่ใช่หลักสูตรรักษาโรค แต่เป็นหลักหลักสูตรที่เอาพิษออกจากอวัยวะ แล้วอวัยวะทำงานดีขึ้น เมื่อทำงานดีขึ้นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็ ลดลง ตรงกับอะไรรู้ไหมคะ บังเอิญ บังเอิญก็ได้หนังสือเล่มหนึ่งมา ชื่อว่าทำไฉนไกลโรค ค้นมาจากพระไตรปิฎกทั้งนั้นเลยนะคะ ค้นมาจากพระไตรปิฎกทั้งนั้นเลยและเดียนก็ได้ทราบซึ้งว่าพระพุทธองค์นี่เป็นหมอที่เยี่ยมยอดที่สุด เพราะบางชาติพระพุทธองค์ได้เกิดเป็นหมอด้วย ใช่ไหมคะ แล้วก็ก่อนจะมาเป็นพระเจ้านั้นสำเร็จมาสิบแปดสาขาวิชา ทำไมจึงคิดว่าพระเจ้านี่เก่งขนาดนั้นวันหนึ่งนะคะที่ดิฉันเชื่อคือวันหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้านี่ ถูกพระเทวทัตกลิ้งหินไป ทับพระบาทห่อเลือดเสร็จแล้วหมอชีวกะก็มาปรุงยา ในการรักษาแผลตรงนั้น เสร็จแล้วหมอชีวกะก็ต้องไปดูคนไข้คนอื่น ก็ลืมสั่งพุทธเจ้าไว้ว่าในเวลาขณะนี้ต้องแก้ห่อนะถ้าไม่แก้นี่เท้าจะเปื่อย พอถึงเวลาปุ๊บพระเจ้าบอกอานนท์ แก้ ไอ้ที่ยาห่อเอาไว้ แผลหายเลยค่ะ ก็แสดงพระเจ้านี่มีองค์ความรู้ที่ชัดเจนและเหนือกว่านั้นอีกที่เรียนชัดเจนมากก็คือพระพุทธเจ้าเองเนี่ย ได้ จัดเอาสาเหตุของโรคไว้แปดสาเหตุซึ่งชัดเจนมากพระเจ้าบอกว่าข้อที่หนึ่งคือดีเป็นสมมติฐาน ดีคืออะไรคะ ถุงน้ำดี ตับอ่อน ตับม้ามไต ห้าอันนี้จะทำงานร่วมกันนะคะ ทำงานร่วมกันเลยพึ่งพาอาศัยกันและกันเลย ที่ท่านเป็นเบาหวานนั้นเพราะตับอ่อนมีปัญหา ตับอ่อนมีปัญหาเพราะตับ มีขยะอยู่ตับเยอะ ตับไม่สามารถช่วยตับอ่อนทำงาน ตับอ่อนจึงไม่สามารถผลิตอินซูลิน และ พอผลิตอินซูลินไม่ได้ก็เลยเป็นปัญหาเรื่อง เบาหวาน เห็นไหมคะมันโยงกันเสร็จแล้ว ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ตับมีขยะอยู่ในตับเยอะถุงน้ำดีก็พลอยมีขยะอยู่ในถุงน้ำดีเยอะด้วยก็เลยเป็นนิ่วในถุงน้ำดีโยงกันเลยค่ะโยงกันหมดเลย ไตก็เช่นเดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ตับมีขยะเยอะตับก็ไม่สามารถไปช่วยไตในการขับพิษได้มันโยงกันหมดเลยนี่ถึงดีเป็นสมมติฐาน พระเจ้าตรัสเอาไว้นะคะสอง พระเจ้าบอกว่าเสมหะเป็นสมมติฐาน เวลาเราไปหาหมอหมอต้องดูดเสมหะใช่ไหมคะเสมหะมีตั้งแต่นี้เลย หลอดลม ปอด หลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่จะมีมูกเมือกมันเดี๋ยวท่านจะได้ดูเป็นลำดับนะคะมีมูกเมือกมันเกิดอยู่ ตรงนี้แหละค่ะอันที่สามก็คือลมลมนี่โอ้โหเป็นโรคที่รักษายากมากการที่ท้องคนใหญ่ๆขาบงขาบวมนี่คือลมทั้งนั้นเลยนะฮะ ลม และลมก็ทำให้คนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ด้วย ลมนี่เรากดเส้นลมไม่ได้หมอปัจจุบันนี้จะหาระบบลมไม่เจอ แต่พระเจ้าก็ตรัสเอาไว้ ลมนี่นะคะจากกระเพาะขึ้นมาข้างบนเขาเรียกว่าลมบน เออ อ่า จากลำไส้เล็กลงไปหาทวารหนักปูดนี่คือลมล่างไม่มีปัญหาลมบนออกบนลมล่างออกล่างแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ มันไปดันกันระหว่างล่างกับบนล่างก็ไม่ลงล่างบนก็ไม่ขึ้นบน จะมึนหัวจะอ้วกจะอาก ภาวะที่ว่าสิท้ายกับท้ายสิขี่ก็บ่ขี่นะมันเป็นอะไรที่เนี่ยพระเจ้าบอกเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหนึ่งสองสามประชุมกันพิการคือข้อที่สี่ เราก็จะเกิดโรค วันนี้ที่ทุกท่านมีโรคเท่าที่อ่านดูเดี๋ยวมีมีหลายท่านยังไม่ได้ไม่ได้เช็คนะคะกลับไปเช็คให้หน่อยที่จะบรรยายต่อ บางคนสี่สิบกว่ารายการนะอาจารย์อะไรนะคะสี่สิบกว่ารายการยกมือสิคะ ที่ที่เช็คแล้วมีเยอะมาก มี มี สี่สิบกว่ารายการ นั่นเพราะว่า นะคะเพราะว่ามันเกิดพิการแล้ว เพราะว่าระบบต่างๆมันรวนหมดเลยก็เลยทำให้เกิดโรคก็ไปเป็นมะเร็งในแต่ละจุดไปเป็นคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์เบาหวานความดันไขมันพอกตับ นั่นเพราะว่าทั้งหมดนี้มันมันมันรวน อันที่ห้าพระเจ้าก็บอกว่าฤดูการเปลี่ยนแปลงข้อนี้คงไม่อธิบายมากไข้หัวลมอะไรนี่คะอันที่หกใช้ชีวิตไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องอย่างไรเช่นนอนดึกกินไม่เป็นเวลา เครียด บริหารชีวิตไม่ถูกต้องถูกหมดเลยนะหมอปัจจุบันก็เอาไปนะคะ อันที่เจ็ดอุบัติเหตุอันที่แปดเวรกรรม เวรกรรมด้วยนะคะการเป็นโรคก็เป็นเวรเป็นกรรมด้วย เวรเวรกรรมอย่างไร ผู้เจ้าก็ยังหนีเวรหนีกรรมไม่ได้นะคะในชาติหนึ่ง ผู้เจ้าเกิด เห็น เห็น ชาวประมง นะคะหาปลามาได้เยอะดีใจด้วยผู้เจ้าปวดหัว เห็นไหมคะในชาตินี้ปวดหัว มีหลายเหตุการณ์ฉะนั้นเรานี่สิ่งที่มันเกิดขึ้นดิฉันเองขอยกตัวอย่างตัวเองนะคะไม่รู้ไม่ทราบว่าสร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้ แต่ชาติปางไหนก็ไม่รู้เมื่อไปญี่ปุ่น ไปดีๆนี่นะคะ รถที่นั่งมานี่ ไปชนกับรถอีกคันหนึ่งหัวกระแทกกระจกนอนโรงพยาบาลสองคืน และหมอที่ และหมอที่ญี่ปุ่นบอกว่าคุณจะมีปัญหาตรงนี้ตลอดเวลาก็จริงค่ะวันดีคืนดีก็ยังปวดหัวอยู่แต่เราก็รู้ว่านั่นคือสิ่งที่มันเกิดกับเราเป็นเวรเป็นกรรมเราก็อยู่กับมันให้ได้ค่ะ วันนี้นี่เราไม่รู้เราสร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้ในชาติปางไหนอาจจะมีเจ็บป่วยอยู่บ้างแต่เราต้องอยู่กับความเจ็บป่วยนั้นให้ได้อย่างมีความสุขนะคะอย่าถือว่ามันเป็นเลวร้ายเกินไป ความเจ็บป่วยบางที คนเราอย่าคิดว่าความเจ็บป่วยคือศัตรูไม่ใช่นะคะคือตัวบ่งบอกว่าเราควรจะปรับปรุงเองอย่างไร บางคนไม่เจ็บป่วยเลยสังเกตไหมเพื่อนเราดีดี แต่มะเร็งตับแล้ว ฉะนั้นเรามีอาการก็ขอให้ดีใจแล้วก็อยู่กับสิ่งเหล่านี้ไปบอกกับมะเร็งว่ามะเร็ง เราตาย เธอก็ตายนะ นะคะเราก็อยู่กับมะเร็งไปนะคะอันนี้อันนี้คือคือส่วนที่อยากจะเล่าสู่ฟังทีนี้ก็อยากจะมาบอกว่า วันนี้เรามาเช็คอาการกันสักนิดหนึ่งนะคะว่า นั่นคือสมัยพุทธกาล ที่พระเจ้าได้ ได้ทำเอาไว้นะคะได้เอ่อ ได้เขาเรียกว่าได้ ได้บอกเอาไว้ทีนี้ ทำไมต้องล้างลำไส้ ล้างลำไส้เพราะอะไร ในยุคเราก็มี ก็มีการล้างลำไส้เหมือนกันแล้วยุคก่อนเรามีไหมมีค่ะสมัยพุทธกาลพุทธเจ้าเองก็บอกพระอานนท์ว่าอานนท์ร่างกายเราหมักหมมด้วยสารพิษเราต้องการฉันยาถ่าย นะคะคราวนี้พอบอกงี้ปุ๊บพระอานนท์ก็ไปหาหมอชีวกะ หมอชีวกะก็บอกว่า ขอให้พระพุทธองค์เนี่ย ทำร่างกายให้แข็งแรงก่อนสามวันนะคะฉะนั้นเนี่ยเราจะเข้าบางคนบอกว่าเข้าบ่อยได้ไหม ต้องถามว่าร่างกายแข็งแรงไหม นะคะเดี๋ยวจะถามมีรุ่นที่แล้วนี่มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ น่าประทับใจแกมากเลย มานี่บวมทั้งตัวเลยฮะตัวสั่นมาเลยมือสั่นปากก็ กินอะไรก็ไม่ได้ไปกดไหลย้อน มาปุ๊บนี่ให้กับคุณเงินฟ้าก็เลยมองเอางี้ไหม เข้าวันแรกกินเลย ล้างพิษเลยก็คือกินอาหารกินเหมือนเราปกติเนี่ยคะเสร็จแล้วตอนเย็นก็ให้ดื่มน้ำมันมะกอกเลย เอาออก บวมยุบไประดับหนึ่ง นี่เข้าต่อไปอีกวันสุดท้ายกินอีก เกือบเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วมือสั่นปากสั่นกดไหลย้อน หายไปเลยนะคะเสร็จแล้วแกก็ขอลากลับแต่รุ่นหน้าจะมาใหม่นะเต็นท์ขอกางไว้ตรงนี้ว่างั้นนะคะ แกบอกว่าได้พอแกไปถึงสังขะ ถึงสังขะปุ๊บ อ้าวกลับมาแล้วกลับมาทำไมล่ะคะ ขออยู่ต่อเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้แข็งแรงเลยนะคะแต่มีใจมุ่งมั่นเพราะไปรักษามาหมดแล้วหลายปีขาบวมมาเป็นสองปีแล้วอะค่ะ ก็เลย บอกว่าจะเข้าอีกรอบนี้เข้าไปเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วกรดไหลย้อนก็ไม่มีเลย เน้นหนึ่งบอกว่าเออบางคนเนี่ยอาจจะต้องต้องดูก่อนถึงอยากจะให้เช็คอาการไงว่าจะบอกให้ไปทำกี่ครั้งนะคะหันก็เลยอยากให้เช็คอาการ อันนี้ก็คือบอกว่า คนนี้นี่แกไม่ได้แข็งแรงนะคะ แต่ใจแกแข็งแรง ก็อยากจะบอกอย่างนี้ว่าในหลักสูตรนี้ร่างกายอาจจะไม่แข็งแรงนัก แต่ใจนี่สุดยอดไปเลย ไม่กลัวก็ไปได้เหมือนกันคำว่าแข็งแรงคือแข็งแรงทั้งกายและใจ ต้องร่วมกันนะคะ หมอชีวกะก็เลยบอกว่าพระเจ้าทำร่างกายแข็งแรงก่อน สามวัน หมอชีวกะก็เลยปรุงยามาให้เลยนะคะ ยาที่ปรุงมานั้นไม่ได้กินแค่ดมเฉยๆ ดม ดมสามครั้งเองนะคะ เพราะมีสามก้าน อบด้วยก้านดอกบัวสามก้าน ดมครั้งที่หนึ่งถ่ายสิบครั้ง ครั้งที่สองอีกสิบครั้งก็เป็นยี่สิบ ครั้งที่สามได้ยี่สิบเก้าครั้ง ก่อนจะถ่ายครั้งที่สามสิบให้ไปส่งน้ำอุ่นก่อน แล้วก็ถ่ายครั้งที่สามสิบ ลองคิดดูนะคะว่าพุทธเจ้า สองพันหกร้อย ปีมาแล้ว ทำไมจึงร่างกายจึงหมักหมมด้วยสารพิษ แล้วเราอ่ะ อาหารยุคนี้กับยุคโน้นต่างกันไหม สงสัยไหมคะว่าถึงต้องหมักหมมด้วยสารพิษ เพราะว่าร่างกายนี่พออายุมากขึ้นเนี่ยมันขับเองไม่ได้ เด็กมันจะวิ่งเลยใช่ไหมฮะ เห็นเด็กมันนิ่งไหม เด็กมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงปีนนั่นปีนนี่เหงื่อแตก แต่เรานี่นั่งกับนั่งได้ตลอด บทไม่ตีงเลยไงฮะ มันก็เลยขับพิษไม่ได้ การขับพิษมันต้องมีหลายวิธี ฉะนั้นจริงๆแล้วหลักร่างกายขับเองอยู่แล้ว วันนี้ทั้งวันนี่ร่างกายขับพิษเองนะ มันขับเองแล้ว อย่ามัวรอแต่วันสุดท้ายนะ ช่วยดูด้วยพรุ่งนี้ ว่าอะไรออกมานะคะ เดี๋ยวเพิ่มจะ ให้ดูนะคะมันอะไรออกมานะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่า อยากให้ท่านเช็คอาการ บางอาการเพิ่มจะผ่านไวๆ แต่ว่าทีนี้ในยุคเรานี่มีคนอย่างนี้บ้างไหม ที่เขาคิดเรื่องนี้ โอ้ยว้าวใกล้ไป ยุคพระพุทธเจ้า สองพันหกร้อย ปี และยุคสมัยนี่มีบ่ นี่นะคะ การล้างพิษตับนี่มีนะ มี การล้างพิษตับนี่ก็มีคือว่าในยุคนี้มีเหมือนกัน นี่นะคะ ชื่อว่าแอนเดรียมอริส แอนเดรียมอริสนี่เป็นใคร แอนเดรียมอริสก็คือเป็นชาวเยอรมัน ซึ่ง แกเป็นโรค อาหารไม่ย่อยแต่อายุ สิบสอง ขวบ ก็เลยแสวงหาแสวงหาจนกระทั่งไปเจอมหาวิทยาลัยหนึ่งในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เปิดสอนวิชานี้นะ วิชานี้เนี่ยถ้าคุณหมอว่าเราไปทำอะไรมา เราก็บอกคุณหมอว่าคุณหมอ นะคะ เรา รู้ว่ามีมหาวิทยาลัยเปิดสอนนะ อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ สอนเรื่องการล้างพิษตับเลยค่ะ กระถุงน้ำดี มหาวิทยาลัยนี้สอนเป็นมหาวิทยาลัยทางเลือกในสวิตเซอร์แลนด์ โดย คนที่มาสอนมหาวิทยาลัยนี้ที่สอนเรื่องการล้างพิษตับตรงๆคือคนมาจากอินเดียสามคน มาสอนคนนี้เมื่อจบแล้วแอนเดรียมอริสก็เลยไปช่วย ไปช่วยคนอินเดียอยู่สามสิบปีนะคะ สามสิบปีจึงได้เขียนตำราเล่มนี้ขึ้นมาเขียนว่า The Liver and Gallbladder Miracle Cleanse ชื่อเรื่องว่ามหัศจรรย์ของการล้างตับและถุงน้ำดี นะคะ ใครก็ตามที่มีนิ่วในถุงน้ำดีผู้ที่มีอาการของโรคหรือลักษณะอาการที่คล้ายคลึงกันอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้แสดงว่าคุณมีนิ่วในตับและถุงน้ำดีเป็นจำนวนมาก จะลองเช็ครุ่นนี้ดูว่า อาจจะมีบางคนไม่มีอาการอะไรเลย เพราะมีบางคนไม่กาอะไรมาให้แอปเปิลเลยตั้งหลายคน ฉะนั้นแอปเปิลก็เลยไม่แน่ใจว่าไม่มีอาการหรือลืมกานะคะ อ๋อลืมกา ดังนั้น อาจารย์กลับไปเนาะอาจารย์ไปกาให้แอปเปิลหน่อยนะคะทีนี้ก็ลองดูนะมีอาการเหล่านี้บ้างไหม ปวดในกระดูกหัวไหล่หรือบริเวณกระดูก นะคะก็ลองคิดดูนะถ้าใครกาแล้วอุ้ย อันนึงไม่ได้กากาใหม่ได้นะคะสองเป็นโรคผิวหนังมีความผิดปกติทางสีผิวเป็นจ้ำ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 แดงๆคันด้วยนะ คันด้วยค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะภาวะติดเชื้อง่ายเขาเป็นโรคอะไรเป็นกับเขาหมดน่ะ เขาจามก็จามกับเขาเขาไอก็ไอกับเขานะคะท้องผูก ผูกนะคะ บางคนนี่เชื่อไหมเดือนหนึ่งถ่ายสองครั้งก็มี มีจริงๆนะคะอยู่ได้ยังไงนะคะ แล้วก็ท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยวที่เขาโฆษณาขายยานะคะ อุจจาระมีสีโคลน ปกติอุจจาระมันจะสีเหลืองไปเขียว ถ้าเรากินอาหารนะแต่ของเรานี่เกือบไปดำนะคะนั่นก็แสดงว่าผิดปกติทางตับนะคะท้องร่วง มาอาหารไม่ย่อย ไม่อยากอาหารไม่หิวอาหารไม่กินเลยก็ได้ ไม่กินเลยก็ได้นี่คืออาการของตับนะคะแล้วก็หิวตลอดเวลา หิว มากๆเลยกินแล้วก็กินอีกพวกนี้นะคะ ไส้เลื่อน โรคไส้เลื่อนนะคะ ริดสีดวงทวารตัวนี้ชัดเจนนะคะเดี๋ยว อาจจะต้องไปติดต่อก่อนว่าเขาว่างไหมคนนี้นี่นะคะ ถ่ายออกมาเป็นเลือดเป็นกระโถนเลยนะ ตอนแรกที่มาเข้าหลักสูตรเราเขาก็ไม่อยากเข้าหรอกตอนแรกนะฮะ ไปขอร้องเขามาเข้า เข้าเสร็จปุ๊บก็ตรวจค่า พี เอช อย่างนี้แหละเขา ห้าจุดห้า เดี๋ยวบอกว่าเธอกลับมาเข้าอีกนะเข้าทุกเดือนเลยนะ เพื่อจะดึงค่า พี เอช ให้เป็นเจ็ด เขาก็ ทำมากกว่าเราบอก เขาเข้าเดือนละสองครั้ง ตอนนี้แกเข้าไปเกือบสามสิบกว่าครั้งนะเป็นเจ้าของ คอร์สเหมือนอาจารย์ตะวันอย่างเงี้ยดูแลแทนดิฉันอย่างเงี้ยเหมือนกระดาบน้อย ชื่อสายศีล แต่ตอนนี้แกกำลังแกกำลังสอบอยู่ก็เลยไม่ได้มาพาเต้นแอโรบิกนะคะ แก แกบอกว่าแกหายสนิทเลยนะคะริดสีดวงทวาร นะคะมาจากตับนะคะริดสีดวงทวารนี่ ต่อไปค่ะ ชาทางด้านซีกขวาของร่างกายนี่ชา เริ่มชานะคะนิ้วมือพวกนี้ก็ชาก็ใช่นะฮะ หายใจลำบาก บ้านเราเรียกว่าหายใจไม่อิ่ม โรคตับแข็งตอนนี้ดิฉันกำลังดูแลคนเป็นโรคตับแข็งอยู่นะเดี๋ยวนี้นะ ตับแข็งนี่นะ เนี่ยอยู่ข้างวัด ต้องสัญญากันเลยนะคะ คือไปหมดแล้วไปมาหมดแล้ว ก็เลยเลือกหลักเลือกตัวนี้ดิฉันก็บอกว่า เลือกเราต้องสัญญากันนะสัญญายังไง เลิกเนื้อสัตว์เลย คือในช่วงสามเดือนนะขอสัญญาแค่สามเดือนหลังนั้นพอมันหายแล้วคุณจะไปกินได้แต่ตอนนี้ในช่วงรักษานี่ขอให้เลิกก่อน เลิกเนื้อสัตว์เลย แล้วคือเจ้านี้เหล้าบุหรี่เพียบ ก็บอกเลิกเลยนะกำลังจะบอกท่านสารวัตรเลิกอยู่เหมือนกันนี่นะฮะ เพียบ ทุกวันทั้งสูบทั้งดื่มทุกวันบอกเลิกเลิกได้ไหม ถ้าไม่เลิกก็ไม่ดูแลบอกอย่างนี้ขู่เลยนะคะ ตกลงเลิกค่ะก็ดีวันดีคืนนะเจ้านี้นี่ คนที่แบบ ถ้าเห็นตัวนี้เอาเยอะออกยากมากเลยนะคะ เวลากินน้ำมันมะกอกไป ก็อืด ต้องมีหมอนวดประจำเลยนะคะ แต่หมอนวดที่สำคัญคือหมอนวดที่เป็น ป้านางป้านางไปเหยียบท้องกันเลยนี่เหยียบท้องตัวนี้ขึ้นไปเลยเหยียบขึ้นไปเลยมันอืด ปูดปูดออกมาเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นออกเยอะมากเยอะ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 มากๆนี่นี่คือมันตับแข็งแล้วนะคะนี่ตับแข็งแล้วนี่นี่ นี่ดูเอาเนี่ยนี่นี่ นะคะโรคอย่างนี้ ก็มาจากตับแกเข้าไปเพิ่งออกเมื่อวันก่อนนี่ก็เข้าไปประมาณห้าหกครั้งแล้วอาการก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตับนี่นะคะถ้าตับแข็งนี่พอทน แต่มะเร็งตับเนี่ยเพิ่มขอร้องนะคะ ตอนดีๆเนี่ยมาเอาออกก่อนนะคะ ต่อไปค่ะโรคตับอักเสบตับอักเสบนี่คือไวรัส A B C แต่ที่ชัดเจนคือ B B คุณแก่นฟ้านะคะ คุณแก่นฟ้านี่ B เลย คุณแก่นฟ้านี่เป็นแบบไหนรู้ไหมคะ แกหนีจากนครปฐมมาเลยนะไปช่วยพ่อท่านสร้างภูเขาสร้างแม่น้ำที่นครปฐม เป็นไวรัส B ไปตรวจที่บำรุงราษฎร์บำรุงราษฎร์บอกว่าคุณจะเป็นตับแข็งแล้ว ก็เลยตัดสินใจมาอยู่ศีรษะอโศกพอมาอยู่ศีรษะอโศกปุ๊บนี่นะคะ แกนอนบนโขง